ช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ตอนนั้นเองชวีเหวินเซี่ยก็เดินมาตรงหน้าของหลี่ซิวหยวนก่อนจะปล่อยพลังวิญญาณเข้าสู่ร่างกายของหลี่ซิวหยวน ผ่านไปไม่กี่อึดใจ ดวงตาของชวีเหวินเซี่ยพลันเบิกกว้างขึ้นท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ มิน่าเชื่อ ธาตุรากวิญญาณของหลี่ซิวหยวนได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆอีกทั้งคุณภาพก็เกิดการพัฒนาขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ว่า นี่เป็นไปได้เยี่ยงไรกัน หลังจากพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งชวีเหวินเซี่ยก็เงยหน้าขึ้นมองนักพรตชิงอวินก่อนจะพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า นักพรตชิงอวินดวงตาเป็นประกายขึ้นมาในทันทีก่อนจะหันไปเอ่ยว่าชางหยวนซานหยางพาซิวหยวนไปที่พักของอาจารย์อาจารย์มีเรื่องจะสอบถามเขา ฉีชางหยวนและลู่ซานหยางสบตากันเล็กน้อยจากนั้นก็เดินตรงเข้าไปมัดหลี่ซิวหยวนเอาไว้ จนเวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป หลังจากที่หลี่ซิวหยวนได้กินโอสถบำรุงปราณแล้วร่างกายก็ค่อยๆดีขึ้น อีกทั้งจากการสืบสาวราวเรื่องของนักพรตชิงอวินและชวิเวินเซีย เขาจึงจำต้องเล่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้รวมทั้งรายละเอียดมากมายออกมาจนหมด อาจารย์เรื่องทั้งหมดก็เป็นเช่นนี้ขอรับ หลี่ซิวหยวนชำเลืองมองชวิเหวินเซี่ยที่มีสีหน้าเข้มพลางเอ่ยออกมาอย่างอึกอักว่าศิษย์มิได้คิดจะทำร้ายศิษย์น้องชวีจริงๆนะขอรับอีกทั้งด้วยคุณสมบัติของศิษย์น้องชวีแล้วต่อให้ศิษย์มีความคิดเช่นนั้นจริงก็มิอาจทำได้อยู่ดี นักพรตชิงอวินพยักหน้ารับรู้พลางมองชวีเหวินเซี่ยขณะลูบหนวดของตนเอง เหวินเซี่ยเจ้าคิดว่านี่มันเรื่องอะไรกัน นักพรตชิงอวินเอ่ยถามอย่างครุ่นคิด แม้ข้าจะมิรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับธาตุรากวิญญาณของหลี่ซิวหยวนกันแน่ ชวีเหวินเซี่ยขมวดคิ้วน้อยๆพลางส่ายหน้าไปมาแต่ว่าข้ามั่นใจว่าโลกนี้มิมีสิ่งที่พลิกฟ้าเช่นนี้อยู่จริงหรอก รากวิญญาณเป็นสิ่งที่มีมาแต่กำเนิดธาตุและคุณภาพก็เช่นกันการจะเปลี่ยนแปลงธาตุและคุณภาพของรากวิญญาณในคนผู้หนึ่งภายในระยะเวลาสั้นๆนั้นมิมีทางเป็นไปได้เด็ดขาดและมิควรมีอำนาจที่พลิกฟ้าเช่นนี้อยู่ ได้ยินเช่นนั้นนักพรตชิงอวินก็พยักหน้าเห็นด้วยพร้อมเอ่ยว่าเรื่องแปลกประหลาดเช่นนี้ข้าเองก็มิเคยได้ยินมาก่อนและมิเชื่อว่าโลกนี้จะมีสิ่งที่ไร้เทียมทานเช่นนี้อยู่จริงๆอาจารย์เช่นนั้นนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ขอรับ หลี่ซิวหยวนกวาดสายตามองทุกคนพลางเอ่ยขึ้นอย่างสงสัยพวกท่านก็เห็นแล้วรากวิญญาณธาตุไม้ของข้าเปลี่ยนเป็นธาตุทองได้จริงๆอีกทั้งคุณภาพก็พัฒนาขึ้นเป็นขั้นกลางอีกด้วย ได้ยินเช่นนั้นชวิเหวินเซี่ยก็อดมิได้ที่จะกลอกตาใส่หลี่ซิวหยวนแต่ก็ไร้แรงจะโต้ตอบ ซิวหยวนเจ้ามิต้องตระหนกไปหรอก นักพรตชิงอวินยิ้มออกมาพร้อมกับเอ่ยกับหลี่ซิวหยวนว่ารากวิญญาณธาตุไม้ของเจ้าเปลี่ยนเป็นธาตุทองและคุณภาพก็พัฒนาขึ้นเป็นขั้นกลาง เช่นนี้เจ้าก็สามารถบำเพ็ญเพียรวิถีกระบี่ได้อย่างสบายใจแล้วขอเพียงมุ่งมั่นต่อไปภายภาคหน้าจะต้องประสบความสำเร็จบนวิถีกระบี่อย่างแน่นอนหลี่ซิวหยวนเม้มริมฝีปากเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างลังเลว่าแต่ว่าอาจารย์ ตอนนั้นเองนักพรตชิงอวินและชวิเหวินเซี่ยเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างพลันมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที นี่มันเรื่องอะไรกัน ปราณวิญญาณธาตุต่างๆเกิดการสั่นสะเทือนนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อาจารย์ศิษย์น้องเย่เวลานี้กำลังค้นหาลมปราณอยู่การเปลี่ยนแปลงนี้คงไม่เกี่ยวกับเขาหรอกกระมัง อะไรนะ เหตุใดเจ้าถึงมิรีบบอก อาจารย์หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับศิษย์น้องเย่จริงๆหรือขอรับ ปราณวิญญาณธาตุต่างๆเกิดการสั่นสะเทือนหากเกี่ยวข้องกับศิษย์น้องเย่จริงๆเช่นนั้นรากวิญญาณของเขาเป็นธาตุอะไรกันแน่ขอรับ หากทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับศิษย์น้องเล็กผู้นั้นจริงเช่นนั้นรากวิญญาณของเขาก็เป็นไปได้สูงที่จะเป็นรากวิญญาณรวมศูนย์ในตำนาน ศิษย์น้องชวีรากวิญญาณรวมศูนย์มันคือสิ่งใดงั้นหรือ แม้จะเคยได้ยินเรื่องเล่ามาบ้างแต่ก็ยังมิเคยพบและมิรู้ว่ารากวิญญาณรวมศูนย์นี้ความจริงแล้วเป็นเช่นไรกันแน่ อาจารย์ท่านเองก็มิทราบหรือขอรับ